ยวขึ้นยืนคำแม่เอ้ยแม่พ่อเอ้ยพ่ออยากให้หลานมาลำกับพ่อหนบพ่อแม่เอาเงินลอยเดี๋ยวขอจนตาสวดแม่นละพอรอดอ้อยหมดฤทธิ์ผมนั้นเด้อละกะอิดพอแห้งจังได้ลงความเบา ความเบาบาดที่สมใจเจ้าว่าในคำเบาเจ้ามักทำได้มาลำไม่บ่ชินทุกทุกสิ่งทุกทุกสิ่งที่ใดว่าไปเหมิดให้คนที่ละผู้แม่นหืบหืบแม่นหืบหืบระวังลำวันนี้ผู้ใดดีผู้ใดดีละกะแม่นเฮติงแม่นเฮติงสัตว์ท่ายาพอผู้เอาราน้องหานี่มาลงไว้ใส่กันว่าสำนัน คอยบักกาฟ้อนเกี่ยวเข้าคักหนวกมือเนี่ย ฮะ เพราะว่าปูไข่แล้วเป็นโสดเดี๋ยวได้บัดนี่ <laughs> โอ้ยขอแสดงความเสียใจน้ำเด้อนาไข่ของเฮาก็ได้เนาะ เอาบ่เป็นหนังดอกเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ตายหมดสุขคนนั่นแหละแต่ว่าตายแล้วก็ยังแต่ความดีความงาม จงไว้ให้พี่ให้น้องให้ลูกได้ให้หลานได้ระลึกถึง เอาบ่ต้องเว้าละเรื่องนั้นเอาไว้ซ้ำนี่สะก้อนขึ้นมามือนี้ก็ขึ้นรู้สึกว่าเด็กเติบเนาะว่าหันให้ไอ้เคนดาวเหนือ เปลี่ยนจากลุงแสงมาเป็นดาวเหนือแล้ว แต่ว่าข่อยบ่เปลี่ยนดอกข่อย มา160,000คือเก่าละ กับพวงพันเสียงเร่ไร ครูล่ำไปปะทะกันยุทั่วเทียบครับพี่น้องเอามือนี้ตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว โดนเห็นกันเทนึง เดือนละเทือสองเทือช่วงนี้มันหนางานเอาเบาๆหลายใหญ่ห่างหามองลงไปสักก้อนเบียร์เอา เอาเด้อผู้ว่าซ้ำนั่นละผู้ว่าซ้ำนว่าถาขึ้นเด้อลุงมาคือตอนหลังละผู้ฟังมันเดินที่เดินไปนะว่าหาก่อนมาต่อเดินไปนะว่าหาก่อนมาต่อเอาละน้องพี่น้องพี่น้องกะฟังบันต่อไปมีลาบเมียมีลาพอแม่นเด็กแต่กะมาพ่อปันนี่แม่นเด็กแต่กะพาพ่อปันนี่กันทางลำจะไปเฮ็ดเล่นเล่นเฮ็ดเล่นเล่นลอยละคือก่อนคนนั้นเด้อที่นี่เมื่อน้อง เมื่อน้องมาก่อนเขาคืนบันจะไปทำทรงขลาคือก่อนเดือดว่าก่อนละตะลุกโปกห้าก่อนละคลอแคนละที่แพงให้เฮ็ดจังลำต้องแต่ว่าใจว่ามันคัก4,000 ดอนเดินละเดินแต่ว่าไทยแข้งไล่โปเอาไอ้คน ได้อยู่ว่าโยนไปหยังเพิ่นจ้า จ้านันนาไปลำเดินเดี๋ยวว่าก่อนหน้าที่ตะลึงก่อนบ่หูบ่หนึ่งเขาถิ่มเป้าโซลาก่อนเขาเล่แม่นลางไข่ละแต่ปีไก่นี่ก่อนเขาเล่ลางถิ่มปีก็จะมาสมัยนี้แม่นเลิกลาลาแล้วแต่ดนลำนาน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 นาให้มันเดินโดนละคือดังสมพงษ์บัดเวลาเดินดงเฮาละแต่คุยแคนเหมือนว่าตอดเต็มแนมไฟ น้ำแต่ว่าละเดินก่อนข้าจะไอ้ก่อนสอดนำลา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  นั่นนาแค่นั้นเด้อก็นำแนบกาย แนบกับว่าทั้งนั้นวันเดินกระดัดดวนในลาเดือนใบลุกลับฟังเสียงลมพันพัดกระบอกมันไปมีเมื่อยแม่กะเล่นแล่นลงหอม ลงหอมหลับไปหุงหาว่าพายองเต้นตีนตนกันทางลำอย่าไปเฮ็ดเล่นเล่นเฮ็ดเล่นเล่นลำแต่ในคนเงือดไปทางใดบ่มีอึดแต่งแต่งเอาได้ไปทางใดนี่กะบ่มีเงาะบาหูขอเยี่ยมกลัวขัวนานาแห่งกันละกะได้กะที่เว้าเรื่องลำหมอแค้นเบียกะดีอีกสมหมอแค้นเบียกะดีอีกสละพร้อมน้ำกัน หมอแค้นกะสั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยว เอาเจ้าเขาน้องเบียร์ คนหนุ่มไฟแรง ไอ้เช่นว่าไก่อ่อนว่าสั้น อ่อนอายุแต่ว่าประสบการณ์หลาย <laughs> แสดงว่าหมอลำเคยช่วงพันนี่เคยสัมผัสแล้วบ่นี่ อ่อนแต่เนื้อแต่ว่าดูกมันแก่พนาไก่ตัวเนี่ย หมอแค่นี้หมอแค่นี้ละก็ดีอีกสละพร้อมพร้อมน้ำกันละเตือสิเสมหมอแค่ลื่นเขาพ่อลอยฟังดูเสียงเดือละแค่นข่อยบัดนั่นเดือลำเสียงข่อยคอยแค่นั่นเดือกะต่อยแลนเตะแค่นั่นเดือละกะต่อลูกบัวบาลูกความเสียงหมอแค่นี้ฉันนี่ละเป็นคู่น้ำกันไปลำเมืองสามวันไผ่เรนน้อที่เป็นหมอแค้นใจที่คือหมอนี่ผู้สาวตีเด้อละเป็นอกติการึงน้ำไผ่เงาแค่นั้นเด้อละกะเจ้าทรงสุขยนดันปันลงเบียเอ้ยเบียเป่าเบิงดูเด้อแค้นเด้อแค้นเป่าวาดมอนไตดงวัดอึ้งสามหนองแค้นที่ไป น้ำกับบันห้องตอนจะมาน้ำก่อนเนี่ยมาเถียงแค้นแลนแต่ นั่นแต่นั่นเด้อแด่นั่นเด้อละพระบันบำปะแค้นเขาบำบัวบาดที่เจียวบัดที่เจียวละไผ่เป่าเสียงสาวรับเป็นเสียงเด้อละเป็นเงาเงา เงาเงากับเวลาเงาเงากระสาวน้ำคนเวลากวยแขนโยนเฮ็ดไปสีโยนโยนอันตนใบบัดห่างเบียเอ้ยเบียแอวนันลาเฮ็ดเป็นสีเด้อละเป็นอย่างลามอย่างลามอย่างละว่าคือสั่งยังเดินผู้เกินแล้วแล้วว่าเกินชนนอครับเกินแล้วแล้วว่าเกินชนนอครับ ครับครับครับ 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 โอ้ มันไก่อ่อนแนวใดมาเนี่ยบัง ขอเสียงสวดๆ ให้หมอแคนเบียร์จักหน่อยนะพี่น้อง นี่คือหมอแคนเบียร์น้อยแอวทรมานใจสาว ประเภทเป่าแคนนี่สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยว หมอแคนบ่มีหยังมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องดอก นอกจากเสียงแคนเท่าแม่ เป็นวัฒนธรรมอีสานครับ แอวหวานๆ สวัสดีพี่น้องอีกจักรอบหนึ่งดูบ่ได้เบียร์ เบียร์เอ้ยเบียร์ แอวนานนา เฮ็ดเป็นปีแล้วละมันเลี้ยง เลี้ยงละว่าซื้อสั่งยังเดือน พอเกินแล้วละว่าเกินส่วนเนาะครับ เกินแล้วละว่าเกินส่วนเนาะครับ ครับ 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 สุดยอด สุดยอด ฮอดมื้ออื่นเช้าฮอดลงฮ้านไปจ่ายเต็มไปเลย
เท่าไหร่หัวหน้า
250 ค่ากระทิงแดง 250 นั่น แต่ว่าค่าตัวก็ 2,500 คือกันละน้อง นำเขา วันนั้นว่าไก่แก่ ได้ยินว่า 250 ขาอ่อน เฮ็ดเป็นผีละละแม่นเรื่องละบ่าคือสั่งยังเดินเกิน แล้วละบ่าขึ้นชนเนาะครับ นับเป็นเพลงสากลละแข่งเขาทั้งพุ่น เหมาะสมพุงเด้อละแม่นลองเตยสากลเบิดจะน้อย แม่หนูน้อยกะเหมือนพลอยสีทอง แม่หนูน้อยกะเหมือนพลอยสีทอง ฉันได้มองถูกต้องใส่ใจ แสนอะไรให้หัวใจละเมอ ถ้าหลงรักเธอได้ละเมอเมียงนอง กะมา มาน้อง มาน้องเร็วไว้รีบด่วน รีบด่วนไปเห็นของหล่นควรเอามือซ้อนใส่โถง โอ้ย น้อยสิเว้าซ้ำนั่น เว้าซ้ำนั่น สาก่อนนอตา เอาสะทาว่ากันสนั่นหัน มาเว้านำกันบันไม่สะไทยพี่น้องจังฟังบังต่อไป สีหน้านวลแคนมวนไว้ก่อนเท่านั้นเด้อ
โอ้ จะแม่นมักหยองเนาะ หมอแคนก็ได้ <laughs> อ่ะ จบลงไปจากคุณสมพงษ์ มาแสนหก โอ้ ขึ้นมายกก่อนค่ะ อันเป็นคุณพี่ คุณพี่เคน หันอาจารย์เคนเนาะ โอ้ จะแม่นเพิ่นดีหลาย มื้อนี้ขอบบุญขอบคุณเด้อที่มารวมมวลรวมเป็นเจ้าภาพนำกัน ดีอกดีใจเด้อพี่น้องบ้านบุงของเฮาเนาะได้มีโอกาสวาสนาได้มาพบมาพอพี่น้องเฮาอีกเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สอง นะคะ มากวดก่อนก็รู้สึกว่าดีอกดีใจอบอุ่นคิดอยู่ได้ว่าพวงพันสิได้มาอีกจักเทื่อบ่เนาะว่าซั่น ก็เป็นอย่างบุญแต่ว่าบ่อยากมางานจังสี่ดอกแม่ อยากมางานเป็นมงคล แต่ว่าห้ามบ่ได้เนาะ เมื่อนี้ก็ขอแสดงความเสียอกเสียใจ พอปูค่าย มากวดก่อนเอิ้นพอปูค่ายบัดนี้สิเอิ้นว่าจังไดก็พี่ค่ายว่าติ <laughs> โอ้ จังสั่นตัวเนาะจังสิคือเด้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นมาหอดมาถึงแล้วดีอกดีใจเนาะพี่น้องเนาะค่ะให้โอกาสแก่พวงพันให้โอกาสแก่ทีมงานให้โอกาสแก่ หมอร้องหมอลำโดยอุปถัมภ์คำชูสนับสนุนโดยออนซอนทีวีนะคะขอบคุณคุณนายจิตตานักกาลสินธุ์นะคะผู้ เพิ่นอุ้มชูหมอร้องหมอลำขอบบุญขอบคุณผู้จัดการ สันซาวนะคะผู้ให้ความอุปถัมภ์ด้านเวทีเครื่องเสียงขอบบุญขอบคุณสำหรับเจ้าหน้าที่ของเฮาเนาะ ผู้มาทายทำเมื่อนี้ถือว่าขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณพ่อขอบคุณแม่พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลมาพอมาถึงแล้วอ่ะบัดนี้ขอโอกาสให้ลูกให้หลานลำใบอ้อยยักคู่จักหน่อยสะก่อนเนาะ โอ ลานอ เอาละฮะนี่ขอกราบไหว้วันท่าขอกราบคารวะเจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าบ้านเจ้าซองเจ้าผู้มเหสักลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ลูกขาเทวดาพระแม่นางน้อยธรณีผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่ ในมือนี้วันนี้ลูกหลานทั้งหลายมาลองมาลำอย่าได้ตื่นอย่าได้ท่วง10 บ้านสาหาบ้านลือมาหอดมาถึงแล้วสาธุเด้อคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทานคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพศรัทธาได้สร้างน้ำทำบุญแล้วเพิ่นว่าจังว่าบุญในบุญจังว่าบุญขาดได้สาวพ่วงน้องกะเสียว วาสนาพาเศร้าเสียวอายเป่าเป่า บ่คอง สอ โอ ละนอ นนนวล เอ้ย เอาละนี่ดิฉันย่อมือน้อมถวายบาทเนื้อเสียนสิบปนมมือโยกใส่เสียนเนื้อเก่าขอวันคุณคู่เขาอาเจ้าประสอนสั่งสาธุนเดือขอให้มานางเก่าตัวขายันไล่คิดอันใดขอให้ผู้ขาได้จองกองทางคนบนทางคุณบิดาพอกิ้งเพียนเลี้ยงกับตามันดังเอาตะนอมดูจนใหญ่เสียงให้ใสเจมเจงงามขาโอลำขอไว้ไว้อีกสามคุณประพุทธโปกหัวยาได้กว่าเก่งอย่างละสิลำวันนี้สังดีละสังหาวคนเศร้าดินดันสาธุนเดือสาทุนเดือคุณพระธรรมวันนั่นให้มาคุมทางกันคุณพระสงฆ์ว่านั่นให้มาซอยมีสุขอย่าได้มีความทุกข์ยากใจข้าแค้นถ้าจะแทนกันได้มากลางขบทางบนสาธุนเดือให้มารุนบันดาลอาลวนโกนกา กนกากาตาก็ตรงเขาลงเขาใส่ก็ให้ไกลเล่เป็นดามาไกลถึกชันหากขอวอนทุกชันอิโสนนาคนาคาเทวันดาอินพรมซอยปองน้ำปองอย่ามีแนวคาก็สมองไว้ได้เรียนแต่อันใดสะเปลี่ยนเสียงคอยเรียนดีย่ำขาฝนวันนี้คอยควงงามสวยเวลากวยแขนอยู่ก็ปีบน้ำเฮตึงให้ก็ดึงละกะลุมแหมนำนำนำย่ำขาลำและฝนให้คนโยนใส่น้ำถือกับแค่นอีกซ้ำอย่าได้ห่างไกลกันบาดนั่นละบาดนั่นละบาดฉลำเดินกวนมวนไว้ใส่แจงใส่แจงบทแสดงบทถามบทถ้าเวลาลำขอกตามขอกทาถือจังหวะทาป้อน ถ้าป้อนเวลาย้อนใส่กันเวลาย้อนใส่กัน เอาอันนี้ก็หมายความว่าเมื่อได้เลิกลำมือแม่ละวันดีตรงละสีสงเคาะแม่นย้ำดินได้มหาชัยดินด้วยดีด้วยถวยวันยามถือกะตะเลิกเกิกสามร้อยลำแม่นยามสัทธาเตรียมเขาน้ำสัทธาเตรียมเขาน้ำมาตอนรับป่าใสตามละประเพณีไทยเหตุกองเดิมเขาเตือกว่าสาวผู้เฒ่ามาตามข้าวตามข่าวถามเขาข้าวเล็กหน่อยพ่อรู้เรื่องเล่าแนวต่างคนต่างเปล่าเขียวใส่เวลากินข้าวป่าอาหารละว่าท่านตกท้องได้เสียงคนออกก็ว่าจ่าอื่นใส่ว่าหมอลำอยู่ใส่ สั่งมาโดนกันดอกปลาไดเดจะเสียลำผู้ละจากหนึ่งดาซ้ำว่าเอาเปรียบซัดท่าบอกมันมาไว้ไว้ไหลลงมาหานพวกลูกหลานเขาง่วงหิวนอนดูบ่จะมาลำกันดอกเสียแพงใบเหตุยังกินข้าวแล้วกาตาละเลือกหอดคู่บาเอาไข่มาย่อยกใส่ว่าเพียงเก่าว่านะโมเป็นเขาสามที่เพิ่นสั่งหมอลำเสร็จเดินยังเสียงโคศกเพิ่นเดินหลายครั้งเป่าเตือนยกไข่อ้อละกะเมียนเก็บใส่ในกระเป๋าเอาสุดลำมาศพใส่ซ่องหูเขาบ่ว่าซาคนเบานาฬิกาขาดก็เอาใส่สอยใส่ข้อกระจกแงงเบิ่งแล้วตาแป้งแต่งผมพอเสร็จแล้วล่ะก็ก้มขอสองทางเดินคนเด้อพ่อคนเด้อแม่ล่ะก็หลายเหลือเกินดังก็ทั้งบ้านทั้งบ้านบัดที่มาถึงหานถึงหานเวทีดีเด่นผู้ว่าท่านใดเห็นนี่ล่ะก็พี่น้องพวกพันหน่อยเจ้าพวกพันหน่อยเจ้า พากันนั่งมิดนั่งมีแต่ฟังล่ำกระไดจะเป็นบ่ติงบ่ปาก <laughs> จะเป็นตั้งอกตั้งใจฟังล่ำกระดอกกระเดียเนาะอ้าว เพราะฉะนั้นมาหอดมาถึงแล้วเนาะคุณสมพงษ์เนาะ สาวพวงพันก็ขอกราบขอไหว้บัดนี้ขอไหว้อ้อยกคู่เรียบร้อยแล้วขอกราบขอไหว้เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าทรงเจ้าผู้มเหสักลักเมืองปูตายาบ้าน หลักสมรักษา บ้านของเฮาให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วสิลืมบ่ได้บัดนี้ขอกราบขอไหว้คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้มานั่งฟังร้องฟังลำที่มาอดตาลับขับตานอนมาฟังร้องมาฟังลำในคำคืนเมื่อนี้หายกะย่าเฝ้าตีนะแม่เด้อ อย่าสไปเปรียบเทียบใส่หมอลำอันรุ่น หมอลำอันหมอลำดังเพิ่นเอาเนาะ คงเขตนี่ ที่ละวัดหอมจันทร์ว่าสันว่า อันนั้นสร้างกระเจ้าเถาะ กระเจ้าดังรุ่นเฮ้าดอก <laughs> ดังคนละเทือดอกเนาะ ตะกี้ก็ไปน้ำกันดังอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดว่ามันอยู่สุกแก่ สมพงษ์มาแสนหกพวงพันเสียงเลไล แต่ธรรมดาล่ะเนาะ น้ำหน่อยนับมือแหลมน้ำใหญ่นับมือตู้มันก็ธรรมดาละแม่นบ่ตู้ละไป ตู้ละไปน้ำนะ
น้ำข่อยมันบ่ตู้ดอกน้ำข่อยนั่น เขาเอิ้นน้ำหัวโป
โอ้ น้ำหัวโปว่าตีว่า หมายความว่าจังไดเนี่ย เจ้ เพราะฉะนั้นหมอร้องหมอลำบ่รับรองห้องโตดอกอีแม่ หาลางมื้อกะดี หาลางมื้อกะซั่ว เอาแน่เอานอนบ่ได้ ธรรมดาละการร้องการลำให้ค่อยไปค่อยมา แม่นบ่สมพงษ์ เพิ่นจั่งได้ว่าเจียมผีเฒ่าเจียมเจ้ายืน แม่นบ่แม่ใหญ่ นี่ล่ะเพิ่นว่าเจียมผีเฒ่าเจียมเจ้ายืน สัตว์ซาสิได้ผ้าเล่มงาม โบราณเพิ่นว่าคบคนให้เบิ่งหน้า ซื้อผ้าให้เบิ่งเนื้อเบิ่งสี คันผัวเมียบ่ดีสิปากันเป็นห่าง คันอยากให้ลูกห่าง